แนมเบิงบรรยากาศทั้งผู้ครับพี่น้องป้าติโทนำ อายฝนนะนะน่าจะเป็นเป็นหมอกเป็นฝนเลยครับ เช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้าบ้านขุมคำครับตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นอุบลราชธานี มาหาเลาะเบิง บรรยากาศตลาดแบบบ้านๆครับตลาดนี่สุดยอด ของกินของขายอาหารบ้านเฮานะครับ บรรยากาศการค้าการขายกำลังคึกคัก ช่วงฝนตกลิ่นๆครับบรรยากาศดีคักขนาดเลยพี่น้อง ฟังท่านนี่ แม่ลำเบียกพริกเยอะป่ะแม่บักพริกจะถุงเท่าไหร่
เศร้าลูก
เอาให้ผมได้ถุงหนึ่งใส่ถุงไว้รวด
แก้วบองบ่ร่องมึงบ่เผ็ดเผ็ด
เพชรคักเพชรเนี่ยบ่
เว้ย ลูกสาวข่อยตำบ่ต้องห่วง
โอ้
เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บลูก
นี่ เอาเนี่ยมันเพชรเพชรหลวดหัวกะทิหูหันละเพชรคักตัวนี้
แก้วบอง
เอาเงินก่อน
นี่
คือว่ามีหนังแล้ววะได้หนัง
เด้บ่เอามาเออมันเหลือเท่านี้แล้ว มาละสิบ
ปลาหลดเรา
เพิ่นอีลาเอ้ยมาจากบาทนี่พัก สิบบาทจ้า ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงลูก
ผักก้านจอง
ใส่ให้น้ำ
ปาดคือโพดเท่นี่กล้วยอีหยัง
กล้วย กล้วยหอมจ้ากล้วยไข่หอม
อุ้ย
มันหวีใหญ่
คือโพดเท่แม่
ก็ซื้อย่อมซ่อน
เป็นตะวันซ่อน เพิ่นขายหวีเท่าไหร่นี่
ซอยกันซอยกันค่ะ
เจ็ดสิบ <laughs> หวีบักใหญ่
บักใหญ่ก็กินบ่เบิดกินบักหลายนี่
โอ้ยมันสิถือแนวใดน้อมันน่ะ
กินบ่เบิดเอออะลูกอะ
สิถือจังไหนเนาะบาด
ไปเลยจ้าหวานหวาน
หวีบักใหญ่ครับหวีละเจ็ดสิบบาทครับ
กินหน่วยเดียวก็อิ่มแล้วจ้า
อ้าติโท โพดโพ โอ้ปลาหน้าครับ
เดี๋ยวออกไอ้ดอกว่าให้เปิดดอก
ฤดูการกินปลาลงลีปลาลงตอนลงสอน ปลาคอมีแต่ปลาคออ้อยซอย
แทกให้เบิ่งบ่เล่งเอา นี่เด้
บ่มีปลาดุกพ่อตัว
บ่ค่ะปลาดุกบ่มีค่ะ
ลงแต่ปลาคอ
มีแต่ปลาคอใหญ่มาหอดแล้วตัวนี้เนาะ
ปลาคอใหญ่มาหอดแล้วสมพ่อฝนตกลิ้น สมพ่อฝนตกลิ้น
ปลาคอใหญ่มาหอดแล้วค่ะ
เออปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว
ไปแกงไปปนพอดีแต่ละเอาตัวแต่ละ
ห้าบาทห้าบาทจ้า
อยู่บ่ไร
ผักนั่งอ่างหญ้าผักบานหน้าโอ้ยตัวต่อเพิ่นขายเท่าไหร่นี่
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท
แม่น บัวเขาก็ซื้อห้าสิบว่า
เอาบ่
ห้องเจ้าของบ่ ขายเถื่อ
ห้าสิบบาท
กองละห้าสิบ
ผู้อื่นขายร้อยคุณแล้วขอยอยากได้ห้าสิบ
คักแน่ แม่น
เอาเอาห้าสิบค่ะห้าสิบ
เอาเอา เอากองหนึ่งแม่เอากองหนึ่งเด้อ
เอากองหนึงบ่ค่ะเอากองใดล่ะ
ครับ เอาโหลดกองไหนเป็นแต่แซ่บมันละ
เอาตัวนี้ตัวนี้เอาตัวงามๆเนาะตัวงามๆมา
ครับ ห้าสิบบาทแล้ววะอุ้ยคักแน่ เขาเจ้าเอื้อนเท่าหยังจังสิ เท่าไหมเหรอแม่นนี่เนาะ น้ำอีหยังน้ำหน้าน้ำเขื่อนเฮานี่บ่
น้ำน้องสาจ้ะ
น้ำนกสาโอ้ น้ำนกสาบ่ค่อยมีดอกคือมือเขาเจ้าบ่ค่อยมีหม่องเอา คันบ่ธรรมชาติก็มันก็บ่เกิดนะแม่เนาะ เต็มกระตาเนี่ยว่าโหโอ้ยมันเป็นกระตาเฮ็ดปวกกระตาเท่า ครับเนี่ยกล่องละยี่สิบบาทครับซื้อไป ซื้อไปลาบมันเฮ็ดแนวได้กินในนะก็สิมีแต่ลาบอะเนาะแม่เนาะ <laughs> ลาบแซ่บๆ
เอาหยัง
แม่ได้หยังมากิน
ได้หลายแนวอยู่
หลายแนวเต็มกระตาพ่ายเซ่ละ
ซื้อทิมไปเรื่อยๆ มันหนัก
พูน มานี่ยามใดก็อ่อนซ้อนแต่บักซีดาแล้วรอบนี้คือหน่วยใหญ่แท้เนาะ
มาเอาซอยเนี่ย
สิซอย
ขายเนี่ยตีละ
โอ้ยเอาแนวใหม่ซะซอย
คอยเอาไปเขาเส้นทันเอาไปคืนเส้นทันเนี่ยเนี่ย
ขึ้นห้างซั่นบ่
แม่น เขาขายเส้นทันโลละเจ็ดสิบเก้าบาท
บักบักซีดาเขากินดูดูห้องอย่าควางกันนะเรื่องของเรื่อง
โอ้ยมันคนละพันก็ซื้อซอยคอยลองเบิ่งเนี่ยซ่าบาทเอาเอาเอาซ่าบาทซื้อซอยเขานะ
บ่ เอาซะ
ลองเบิ่ง
เอามาสันเอามา
เอาแบบซับแล้วหรือเอาแบบ
ตัวเด็ดจะว่าเสียเอามาโหลด เอานี่น้ำเด้อนี่เด้อใส่ถุงไว้เด้อ
เนี่ยเนี่ยสับแล้วพร้อมทานแบบนี้เราก็ทำให้อันนี้สิบบาทเป็นสามสิบ
อันนี้อันนี้จักบาทเนี่ย ใส่ถุงไว้เด้อ
โอเค
ผมรอไปนี่ข้าวนึงเดี๋ยวผมลบมา หาเราเบิ่งแนวแสบจักหน่อยอุ้ยปิ่ง
พอหน่อย
ปิ่งปลาข้อน้อยบ่นี่
แม่น
เอือบเกลืออย่างดีกองละเศร้าอุ้ยคักเนี่ยครับผม
ขายแพงเด้
มีแต่แนวแซ่บๆหาเบิ่งแนวกินก่อนเด้อ
ซื้อซอยแน่
เอานี่สั่นแม่ปลาข้อน้อยนี่เด้อ
จ้า
กองละเศร้าเนาะ โอ้มีแต่แนวกินอีสานบ้านเฮาครับ อิหยังแน่นอนนี่ผมเบิ่งนี่เด้อ
แกงหน่อไม้ส้มจ้า
แกงหน่อไม้ส้ม
ใส่ปลาหน่อย
อยากแต่ว่าหั่นโอ้ <laughs> ว่าเอาซะก่อนช่วงนี้แกงหน่อไม้ส้มก็ได้มักมักได้แม่แนวแซ่บเด้อนี่ อันนี้
ตัวนั้นอ่อมไก่
อ้อมไก่
แม่น
แม่ผมฝากเนี่ยให้ผมย่างรถมาจังหน่อย มีแต่ปลาหน้าตัวทั้งพี่
มาจ้ามากับเขาจ้า โห ผัดปลาหมึกจ้า
ผัดปลาหมึกถุงเท่าไหร่ละนี่
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทมีแต่แนวเสียบเดี๋ยวผมรอผมก่อนข้าวหนึ่ง
กันไก่ก็มีก้อยปลาก็มี
ปลาหน้าปลาลงลีลงตอนบ่เนี่ย
แม่น
อืม คักเนี่ยครับโอ้ตีโท มีแต่ปลาหน้าอ้อยซ้อยเป็นแต่อ่อนซ่อนแต่ทั้งที่ลงลีลงตอนหลาย มีแต่ปลาดุกบ่นี่
มีลีมีแต่ทอได้นี่
ตรงทอบ่คู่มือนี่ <laughs> ซุมือนี่เพิ่นตรงทออืม
สารฝา
งามคักงามแน่ ซื้อหยังซอยเนาะบัดนี้เนาะผักกะแยงก็จะมันงาม
พักกันแย่งเอาแน่พักกันแย่ง
จักบาทผักกะแยง
สิบบาทจ้า
เอาผักกะแยงซอยงาม
เอากองได้ดีจ้ะ
เอาโลดครับ
ตามใจผู้ขายเนาะ
ปรุงใส่เตาหน่อย เตา
ผักกะแยงเราสิบบาท
เตาเหยียบเขา
เต็มถุง
เขาก็บ้านเพิ่น
แม่ฝากไว้นี่ก่อนจะเข้า เดี๋ยวผมยางลบมา โอ้ย
แม่นไก่กระถางเปื่อยเด้
แบบนี้เขาซื้อไปจังซี่เขาไปปลูกได้เนาะมันมีหากมีหยัง
ห้าสิบหน่อย
ครับ
ไปปนปลาคอหน่อยเอาห้าสิบหนึ่ง
สุดยอดอีหลีครับกระปูงามเข่งใหญ่ๆ
ปูเศร้าบาทหน่อย
ตั๊กแตน
หมกปลาซิวกับสิบปลาซิวหางแดง
แมงดาเท่าใดแมงดานี่
แมงดานี่บ่ แมงดาสี่สิบสามโตสี่สิบ
สี่สิบ สามสี่ซื้อไปตำแจ่ว
แมน
บักทั่ว
ระวังภาษาอังกฤษ ไอ้โนสแตนอยู่
เราเก่งภาษา
บ่หัวตอนนี้บ่หัวว่าอีหยัง
ปากีสเราเก่งภาษาฝรั่ง
อ่า
บักเขือคืนบ่เนี่ยเนี่ย
บักเขือคืน
เขือคืน ซื้ออีหยังล่ะซอย
ระวัง mango mango บักม่วง
ตัวนี้เอาไปปลูกบ่นี่
papaya บักฮุงอ่า
เอาไปปลูกหน่อไม้ส้ม
อันนี้มันแก้วเกาหลีนะคะ มันแก้วเกาหลี
มันเกี่ยวเกาหลีคนกับเกาหลีบ่
อันพี่น้องเป็นได้พวกเกาหลีมาค่ะ
โอ้เอามาจากเกาหลีพุ่น
มันก็ได้อ่ะจ้ะมันก็ได้ห่อกระดาษฟอยล์มากก็ได้ได้นอนในเนี่ยมัน
โอ้เอาไปปลูกบ่นี่
มาฟังเอาหยอดมันฟังเอาหัวมัน
บ่มีหม่องปลูกว่าสิซื้อยอดมันไปลวก
ปลูกปลูกเวลาปลูกกับปลูกนอนร่องค่ะ มันจะเป็นจะอุ้มอยู่หัวมันค่ะ
อืม
มันบ่ได้ใส่ตามเกียบันนอกเขาเด้อค่ะ เพราะมันเป็นมันแก้วฝรั่ง
โอ้ คักเนี่ยหน่อไม้ส้มเรา
แต่ว่าแสบจ้ะ มีบักทั่วมีบัก
หาแนวก่อนหาแนวกินก่อนหาแนวกินก่อนเด้อวันนี้เด้อ
ดอกแค่ค่ะ
จ้าหมูปลาซิวจ้าหมูปลาซิวหอยสลีจ้า
หมกปลาซิวหมกปลาซิว
จ้าหมูปลาซิวค่ะงามงาม
นี่แต่แนวลงลีลงตอนนะช่วงนี้เนาะ
เอาจ้าหมูปลาซิวหอยสลีจ้าสามบาท
กระรอยเรา
ปลาซิวสิบบาท
เอาเอานี่ซอยซะ
ได้น้ำปลาที่เป็นรสจ้ะ
ซอยหมูปลาซิวนี่จ้า
สูตรพิเศษ
โอ้ยแสบเลยค่ะรูปรอ
อยู่เฮือนนั่นจนขี้ข้านเลือก
โอ้ยจะเป็นดีหลาย
หลาย
Thank you Manson and you อ๋อรอมาก
เขาเจ้าเอื้อนว่าจังไดก่อนนี่ภาษาปากีสนี่กับปูดอง
อ่ะกระปูกระปู I don't know
I don't know แล้ววะ แนวกินบ้านๆอาหารบ้านๆครับส่วนทั้งพี่
เรียนกูเรียนจะบอกก็ฝรั่งกินเขากินอ่ะ
บ่ นี่ล่ะใต้ห่มพอกใหญ่ เราได้อีหยังเบิ่งก่อนโอ้มีแต่หมกเนาะช่วงนี้เนาะ มีแต่หมกมีแต่อีหยังบุญปลาบ่
ปลากะมี่
ปลาลงลี หมกปลาหมก หน่อไม้นะส่วนมากสิเป็นหมกปลาล่ะไปปลาลงลีเนาะแม่เนาะ
ปลา
อันนี้ก็ปลาลีอีกบ่นี่คือปลาอีหยังอันนี้ อันนี้ปลาตึกแห มีหอดปลาลดปลาปลาหยังเขาจะเอิ้นปลาอีไทยบ่
แม่น
ปลาลดปลาอีไทย ลาบแซ่บๆทั้งพี่
เจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิมแซ่บอยู่ดอกของเรา บรรยากาศตลาดเช้าวันอังคารนะพี่น้องตลาดเช้าบ้านคุ้มค่ำครับเบิ่งแนวกินแนวขายผลคนกำลังเลาะคนกำลังซื้อ ซื้อปิ้งปลาคอนำเราเอาแต่เด้อแม่ คนหลายเขาบ่ได้ส่งให้ผลอู้เพิ่นกำลังซื้อปลาหน้าครับ ปลาหน้า มาเอาผักกระแยงใหญ่ได้บ่นี่ เดี๋ยวเด้อแม่ไปไปเด้อผลเด้อ
เจ้าเจ้าไป
ใส่มือให้ผมได้แม่ ผักกระแยงใหญ่แล้ว มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ จักบาทของผม
เมื่อละบอก
สิรอเมื่อยานฝนห่ำ <laughs> ฝนยังมาดีแต่ยามผมมานี่
แม่
ตกห่ำสุดอันนี้เอาโลด
โอ้ย สามสิบบาทสาวว่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มักอิหยังก่อนนี่มักแตงกิ่งบ่นี่
แตงจริงแต่ว่าข้าสุกแล้วเป็นแตงไทย
คันสุกก็เป็นแตงไทย
ขั้นดิบนี่เป็นแตงจริง
<laughs>
แปลกเนาะ
คันสุกเป็นแตงไทยคันบ่ทันสุกเป็นแตงจริงแล้ววะแม่นอีหลีเนาะโอ้จะแม่นหลายซื่อ
ขั้นขั้นสุกนี่ว่าจริงบ่ได้เด้
เออ <laughs> คันสุกนี่เป็นแตงไทยผู้สาวขายขนมอิหยังบ่เขาเจ้าเอิ้น เคฟบ่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นเคฟบ่เอาอ้ายแหน่จักอัน เอาพริกเผาก็ได้พริกเผาก็ได้จ้ะ
สาวโสดเด้น่ะ
ผู้สาวโสด แม่นบ่ผู้งามปานใดก็สิโสดวะ โสดอีหลีหรือบ่โสดอีหลีพุ่นพ่อเราอยู่พุ่นอย่าถามเพิ่น
บ้างว่าแล้วดึกอันนั้นมาก
เพิ่น เพิ่นบอกว่าได้ว่าโสดหรือบ่โสดพุ่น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  นะพ่อเนาะ
เออกันพอเอามาให้ในเด้อจักโล
โอ้นี่ลาบเทาเราขายเศร้าบาทได้ครับนี่ลาบเทาลาบเป็ดนะ เต็มมือแล้วมัน โอ้มีแต่ปลาหน้าเนาะช่วงนี้เนาะ
หมาหน้า
ปลาหน้าจะแม่นหลาย
หน้าเด้อไก่ก็ได้
ไก่ก็หน้าไก่ก็เลี้ยงอยู่หน้า
บ่ได้เลี้ยงอยู่บ้านคู่มือนี่ไก่
จะแม่นเล่าขากอีแม่
กระปูก็มีกระปูหน้า
โอ้กระปูคักครับ ทางบ้านบ่ค่อยมีปานใดกระปูแต่ว่าเรายังมีอยู่กระปูงามเขียงใหญ่ๆแตงอมแตงหอมปลูกเองมีแต่แนวปลูกเองขายเอง
แตงอมแตงหอมเด้อ ใส่กรอบเนี่ยนั่นเฮ็ดเอง
ผู้เฒ่าบ้านเฮาหาแนวมาขายพอได้หาได้สิบ พอได้ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน อืม บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้องครับเช้าวันอังคารครับตลาดเช้าวันอังคาร
คนคนรู้หลูเป๊ะไปลังเสีย
มาตลาดนี่พายเซ่อย่างเดียวมาเขียบแล้วถุงละเท่าใด เศร้าพายเซ่อีกแล้วคันปาน เศร้าบาทแล้ววะมาเขียบปลูกเองขายเอง เนี่ยปลูกเองอีกอันนึงก็สิเป็นผู้นี่แล้วนี่ปลูกเองคักๆปลูกเองเบิด อีหยังน้อนี่ปลาเข็งหน่อย โอ้ปลาเข็งลงลีบ่อีแม่ มีแต่ปลาเข็งลงลีหลายครับช่วงนี้ปลาลงลีหลายปลาดุกปลาเข็งปลาซิวนะ หลายอีหลี
ขายตัวสบาย เพราะว่าเขาจะ ค่าหลาน
โอ้ผมเห็นเห็ดปวกแล้ว
เหมาของอยู่ตะการมาดิยัดตู้เหยียดเลย
คุณ มีจานหนึ่งเบิดตลาด แล้วขายจานเท่าใดบุ เท่าใดไอ้เท่าใดพ่อฮะ
จานหนึ่งเบิดตลาด
จานละร้อยโอ้คือบ่ซื้อเดี๋ยวสวดโจโก้อยู่ไหม เขาเจ้าบ่เห็นบ่จักมันบังลมบ่
แถมแถมจานโหลดบ่จากแถมจานน้ำบ่จาก
<laughs> <laughs> คักแน่ครับ บรรยากาศตลาดบ้านๆโซนอาหารบ้านๆตามฤดูกาลปลาน้ำโขงก็มีครับปลาย่อนบ่นี่ ปลาย่อนเนาะแม่ค้าเนาะ
ปลายอดปลากระแยงบ่
เอาปลากระแยงคือปลาย่อน ปลาย่อน
ปลายอด
กระแยงมันสิเป็นอันนี้ตัวมันสิมีเออมีกลางครับ อ๋อใส่กรอกแซ่บ ผมเลาะข้าวหนึ่งมาหันฝนเป็นจิลิลินว่าสิได้เมื่อเอ้าแม่ค้าได้ข้าวเมามาขายอีกเหรอ
เขาเมาได้เฮ็ดได้มื้อนี้
ถ่วงเราว่าเรามีข้าวเมาว่าเราก็มีข้าวเมามาขาย <laughs> แม่ค้าขายข้าวเมาขายเห็ด
ราคามันคือขึ้น
โอ้นกไหม ของป่าของป่านก
เหมาเหลือสองถุงหนึ่งกับเหมาโล
โอ้ยนกเราแลมาอย่างดีแพมาอย่างดี แม่ค้าย่านฝนครับกลางห่มกลางลม ส่วนทั้งผีโอ้มีแต่ผักนางอ่างหญ้าก็จะแม่นหลายครับ บ่ได้ปลาลีปลาตอนนังพระเจ้าบ่ทั้งพี่น้อง
บ่ได้ไอ้มัน
มีแต่ผักเอ้าอีแม่ผักอิหยังเจ้านี่บ่เคยเห็นไหม
ผักอีหลา
ผักอีหล่ามื้อนี้เลือดบ่ อีหล่า
อีหลา
ไม่เฮ็ดหยังกินเนี่ย
ไปผัดกันผัดตะเกียนใส่กบ ถ้าเรามีว่าสิแนวพัก
อืม ผักบ้านๆผักข้างหัวข้างสวนนี่นะเก็บมาขาย สุดยอดบรรยากาศตลาดอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลครับภูเขาอูน้ำทาง บ้านคุ้มค่ำตำบลแกงเข่งอำเภอกุดข้าวปุ้น เมืองอุบลราชธานี โอ้ย บรรยากาศบ้านเฮาครับพอได้คิดฮอดบ้าน พอได้เบิ่งพอได้ซื้อพอได้หาแนวอยู่แนวกินมีแต่ของบ้านๆพี่น้องพุ่น ปลาลงลีก็สิหลายแหน่จักหน่อย ผักนางอ่างหญ้าหลายทั้งที่ห้าบาทสิบบาท แนวขายก็ได้ของป่าก็หลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับเช้านี้วันอังคารนะครับทุกเช้าวันอังคารครับตลาดเช้าบ้านคุ้มค่ำ ตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้น อุบลราชธานีบ้านเฮา